สวัสดี Fc และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สายชิวถอกหมดครัว ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับผม เราจะมาทำอะไรกัน คือมี Fc หรือว่าแฟนคลับเราคนหนึ่งครับทักมาใน Facebook Fanpage สายชิวถอกหมดครัวบอกว่าพี่ครับ ผมซื้อทุเรียนมาให้พี่อยากให้พี่ทำ challenge เกี่ยวกับทุเรียนให้ผมหน่อย ผมชอบพี่มากเลย ก็คือตอนนี้เราจะไปเอาทุเรียนกันนะครับผมซึ่ง Fc คนนี้เขาอยู่ปทุมธานีครับ ตลาดไทเราจะไปเอาทุเรียนครับผมพี่เขาบอกว่ามีทุเรียนเยอะมากเลย ผมซื้อมาให้พี่ พี่มาเอาหน่อยได้ไหมได้ครับผม เราจะไปเอาทุเรียนกันนะครับผม ตามมาครับ ครับผมตอนนี้เราก็ถึงปทุมธานีแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไอยรานะครับผม เราจะมาเอาทุเรียนกับ Fc นะครับผม ตามมาดูครับว่าทุเรียนจะเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราไปวนหา Fc ก่อนนะครับเขาส่งเลย location มาให้ผมเดี๋ยวผมตามหา location ก่อนนะครับ นี่ครับ มาครับผมตอนนี้เราก็ถึงแล้ว ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะครับนี่นะครับทุเรียน พี เอฟ ซี ให้มาโอ้เยอะมากเลยนะครับผม เราจะกินกันหมดไหมเนี่ยครับ ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ยครับเพิ่งขับรถมาถึงเมื่อกี้นะครับ ก็ขอบคุณ Fc นะครับผมจากทางปทุมธานีที่เอาทุเรียนมาให้เรากิน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ